สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเราตอนนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ แต่รอบสัญญาณที่เกิดนี้เป็นรอบสัญญาณที่เป็น Action Market เท่านั้นนะครับนะฮะ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุด แต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีไม่เยอะนะฮะก็จะได้อีกนิดเดียวผลปรากฏว่าก็ปิดเป็นแท่งสั้นๆไปนะครับ ส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงอีกนิดนึงนะฮะลงได้อีกชุดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะพักตัวนะครับนะฮะแบบนี้นะฮะก็มีเปอร์เซ็นต์การลงก็อยู่ในนิดนึง เพราะว่าอยู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังกลับเป็นโมเมนตัมที่เป็นการพักตัวคือกลับหาศูนย์ก็คืออยู่ในกรอบที่เป็น sideway ชัดเจนเลยนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะแล้วก็และมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะส่วนแรงซื้อก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะฮะแล้วก็มีแนวโน้มลดลงทั้งคู่ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้นะครับยังคงไม่มีแรงในการขับเคลื่อนดังนั้น รูปแบบการเคลื่อนที่ของกราฟก็ยังคงอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับ คนยังไม่ไปไหนไกลนะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่ามีโอกาสที่จะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณที่เป็น Action Market เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็ แปด แท่งก็อยู่ในกรอบที่อยู่สักประมาณ พันสองพัน จุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้เรื่องตรงประมาณห้าแท่งนะฮะก็มีโอกาสที่จะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะผลปรากฏว่าก็ขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับเพราะว่ามันเกิดการ เอฟเฟกนะเราเรียกว่าเอฟเฟกนะฮะหลังเอฟเฟกนะฮะมันก็จะกราฟก็จะเคลื่อนที่ไม่แรงนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงนิดนึงนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นมีอยู่ในระดับหนึ่งแต่นะครับสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงชัดเจนนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลง ส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะเมื่อไม่มีแรงขับเคลื่อนเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลง แล้วมีโอกาสที่จะพักตัวค่อนข้างเยอะนะครับมีโอกาสที่ว่าพักตัวค่อนข้างเยอะจะไม่ยังไม่ไปไหนจนกว่ากราฟเขาจะหมดแรงชุดนี้แล้วก็เคลื่อนที่ใหม่หนึ่งรอบนะครับนะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับตามระบบของเราตอนนี้แค่จบรอบนะฮะจบรอบสัญญาณ Action Market ชุดก่อนตั้งแต่เมื่อวานนะฮะแบบนี้นะครับยังไม่เกิดรอบสัญญาณที่ชัดเจนนะฮะยังไม่เกิดรอบสัญญาณที่ชัดเจนเลยนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่านะฮะ มีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดก็ผลปรากฏว่าก็ขึ้นได้นิดเดียวนะฮะก็ประมาณพันกว่าจุดแล้วก็กลับลงมาเหมือนเดิมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็นการจบรอบนะฮะจบรอบสัญญาณยังไม่ได้เกิดรอบสัญญาณใหม่นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับอันนี้ระยะทางเขาหดตัวกลับหาศูนย์ยาวจังนะครับแบบนี้นะฮะก็คืออยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับยังไม่หลุดนะครับเหลืออีกนิดนึงนะฮะเหลืออีกนิดนึงว่าเขาจะเดินทางหรือว่าเขาจะกลับไปฝั่งตรงข้ามนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงอันนี้ก็ชัดเจนเลยว่ามี ไม่มีการเคลื่อนที่ของกราฟสักเท่าไหร่เพราะว่าแรงที่เกิดนั้นนะมันไม่มีแรงนะครับเมื่อไม่มีแรงปุ๊บนะฮะเห็นไหมฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟส่วนใหญ่เขาจะเป็นแท่งที่เป็น doji เท่านั้นนะครับเป็นแท่งป้อมๆสั้นๆแท่งละร้อย สองร้อยจุดเองนะฮะแท่งแรงๆนี่อาจจะเป็นของ Action Market ที่เป็นข่าวเมื่อวานนะครับแบบนี้นะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ต่อไปในระยะใกล้ก็แค่อย่าอยู่เดียวกันยัง ไม่อยากขึ้นต่อเลยกลับลงมาแบบนี้ ใจเย็นๆนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับกราฟเขาเริ่มสวนทางกันนะครับทั้ง Action Market นะครับทั้งปัจจัยกระทบค่าเงินต่างๆผมพูดมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับว่ามันสวนทางกันเมื่อมันสวนทางกันนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟจะไม่เป็นไปตามเทคนิคนะฮะจะไม่เป็นไปตามเทคนิคหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าเทคนิคส่วนใหญ่จะใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่า Action Market นี้รุนแรงกว่าจะกระชากเทคนิคให้ผิดปกติไปหรือว่าผิดลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่ถูกต้องไปแบบนี้นะครับดังนั้นเราก็จะต้องรอให้กราฟนะฮะเขาทำฟอร์มเป็น pattern ที่ถูกต้องก่อนนะครับนะฮะด้วย action ที่กระทบนะครับส่วน action ที่กระทบของอาทิตย์นี้นะครับก็ไม่มีอะไร หวือหวาหรือว่ารุนแรงแล้วนะครับมันเป็นอาทิตย์ที่หลังเอฟเฟกของอาทิตย์ที่แล้วเนาะทั้งเรื่องนะครับนะฮะปัจจัยที่หนึ่งคือตัวเลขเศรษฐกิจก็คือข่าวประกาศ nonfarm ต่างๆนะครับแล้วก็ปัจจัยที่สองก็คือ ทางฝั่งธนาคารนะครับก็คือมีนโยบายและแผนออกมาส่วน action ที่สามก็จะเป็นเลือกตั้งประธานาธิบดีส่วนเมื่อวันจันทร์ก็จะเป็น action ที่เป็น หมวดที่สามเหมือนกันแต่เป็นหมวดแนวทางในทางจิตวิทยานะครับก็คือ ผลกระทบของไวรัสโควิดนะครับก็คือสามารถมียาใช้ได้ผลอะไรแบบนี้นะครับเราต้องจะแยกให้ออกนะครับว่าปัจจัยที่กระทบนั้นเกิดจากหมวดไหนนะครับแล้วจะทำให้ทางเทคนิคนั้นนะครับเดินทาง เป็นรูปแบบไหนหากยังสวนทางกันอยู่นะครับเขาก็จะยังไม่ไปไหนไกลแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถทักทายกันมาได้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ